สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลสบายๆนะครับวันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งเป็นนัดที่ 7 ของฤดูกาลนะครับวันนี้เลือกคู่ระหว่าง สิงโตเงินครามเชลซีนะครับที่ไล่โทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งนะครับตอนนี้ล่าสุดก็เป็นเกรแฮมพอตเตอร์มาคุมทีมแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะออกไปเยือนสโมสรเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับของกุนซือมาโกซิวานะฮะซึ่งฟุตบอลคู่นี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับแข่งกันวันที่ 10 กันยายนนะฮะเริ่มต้นที่สภาพความพร้อมครับท่านผู้ชม ทั้งฝั่งของเจ้าบ้านนะฮะมาโกซิวานะฮะ ของฟูลแลมนะครับก็จะมีนักเตะอยู่ที่บาดเจ็บอยู่ 3 คนนะฮะนั่นก็คือ มานอสโซโลมอนนะครับแฮร์รี่วิลสันนะครับ อันโทนีโรบินสันนะครับ บาดเจ็บอยู่ 3 คนนะฮะ ที่กล่าวไปนะฮะก็มีอันโทนีโรบินสันบาดเจ็บเมื่อวันเสาร์นะครับ แล้วก็วิลเลียมนั้น คือ ก็มีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่า น่าจะหายทันนะครับอาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ ในการเจอกับเชลซีนะครับ ก็รอลุ้นกันนะฮะทางฝั่งของ ความพร้อมของเชลซีนะฮะของกุนซือเกรแฮมพอตเตอร์นะฮะไม่รู้ว่าจะได้ประเดิมนัดแรกหรือไม่มีนักเตะบาดเจ็บอยู่2คนนะฮะเอ็งโกโลกองเต้ไม่มีแน่นอนนะครับอีกคนหนึ่งก็คือเอดูอาร์เมนดี้ นะครับ ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะในนัดที่ไปแพ้ดินาโมซาเกร็บนะครับ โดยสภาพทีมนะฮะก็บอกเชลซีเพิ่งไล่ทูเคิลออกนะฮะและแต่งตั้ง มาใหม่แล้วนะฮะเป็นเกรแฮมพอตเตอร์ยืนยันแล้วนะครับส่วนเอดูอาร์เมนดี้นั้นมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะนัดที่ ขออภัยนะครับคือเอดูอาร์เมนดี้นะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ก็ในนัดกลางสัปดาห์นั้น ก็เลยเป็นตัวสำรองนะครับก็มาลุ้นกันว่าจะได้ลงเล่นไหมแต่สื่อคาดการณ์ว่าน่าจะได้ลงเล่น ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือแนวรับนะครับ ติโก้ซิวาอาจจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะฮะในนัดที่ เจอกับทางฝั่งของฟูแล่มนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆก็คือเปียร์เอริกโอมาบิยองนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะฮะ แล้วก็ แดนกลางก็คือจอร์จินโญ่นะครับจะกลับมายืนเป็นตัวจริงในวัน เสาร์นี้นะฮะอาจจะยืนจับคู่กับเดนิสซากาเลียนะครับเขาว่าอย่างนี้นะ นี่คือสภาพความพร้อมของเชลซีนะครับเรามาดู 11 รายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับของทั้งสองทีมต้องฝั่งของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมนะครับของมาโกซิวาจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับมีใครกันบ้าง ไปดูเลยนะครับ โดยผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเบนเนโน่นะครับกองหลัง3คนขอไปกองหลัง4คนนะครับทางด้านซ้ายเป็นเลวินคูซาวะนะครับเซนเตอร์ใช้ทิมรีมนะครับจับคู่กับ โทซินอาราบิโอโยนะครับส่วนขวาสุดก็จะเป็นแคนนี่เตเต้นะฮะ ก็ยังมาที่ตรงกลางนะฮะตัวรับ2คนเป็นซูอัลปาลินยานะครับ จับคู่กับทางฝั่งของแฮร์ริสันรีดนะครับ แนวรุกนะครับไล่ตั้งแต่ทางด้านซ้ายนะฮะบ๊อบบี้เดอะโคโดวารีสนะครับ และตรงกลางก็จะเป็นเอนเรสเปเรล่า ซึ่งย้ายมาจากแมนยูนะฮะขวาสุดเลยเพิ่งปิดดิวในตลาดรอบที่แล้วนะครับก็คือวิลเลียนนะครับ ในวินาทีสุดท้ายส่วนหน้าเป้านะฮะก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับฮอตเลยทีเดียวฤดูกาลนี้ยิงเยอะแล้วนะฮะ นี่คือ line up ฟูลแลมนะครับภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับเรามาดูทางฝั่งของเชลซีกันบ้างนะครับของกุนซือคนใหม่เกรแฮมพอตเตอร์นะครับจะมาภายใต้ระบบ 3-4-3 นะฮะ ไม่รู้ว่าจะได้ลงคุมทีมหรือเปล่านะครับแต่คาดการณ์น่าจะได้ลงนะฮะเพราะว่าปิดดีลกันได้สำเร็จผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับอาจจะเอากลับมาเป็นตัวจริงเลยนะฮะนั่นก็คือเอดูอาร์เมนดี้กองหลัง3คนนะครับก็จะเป็นเวสลี่โฟฟาน่านะครับตรงกลางก็จะเป็นติโกซิวานะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็น คาลิดูคูลูลีนะฮะ ก็ยังมาที่ตรงกลางนะฮะทางด้านขวาเลยก็เป็นรีเจมนะครับตรงกลางเข้ามาเป็นจอร์จินโญ่นะครับจับคู่กับเดนิสซากาเลียนะครับ ส่วนซ้ายสุดฟูลแบ็กกึ่งปีกก็จะเป็นมาร์คคูคูเรล่าย้ายมาจากไบรตัน ส่วน3ประสานในแนวรุกนะครับคายไฮสวัตนะครับทางด้านขวาปีแอร์เอริกโอบามิยองตรงกลางนะครับและดานิเอลสเตอร์ลิต ขอไปไรนฮิมสเตอร์ลิงนะฮะทางด้านซ้ายนะครับภายใต้ระบบ 3-4-3 นะครับ นี่คือ สภาพทีมแล้วก็ line up ทั้ง2ทีมนะครับบทวิเคราะห์นะครับโอ้โหเขาก็ยังให้ เสมอกันนะครับเป็น ศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ เขาบอกว่าทางฝั่งฟูลแลมนะฮะ ก็เพิ่ง ไปแพ้กับอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์นะฮะในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่มันมาแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ ก็คือ แพ้ทีมใหญ่นะครับส่วนเชลซีนะฮะก็แพ้มานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับดิโมชอเก็บนะครับ พวกเขาแพ้จาก3เกมใน5นัดในทุกรายการนะครับก็ล่าสุดก็ไล่โทมัสทูเคิลออกนะครับเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เชลซีเองนะครับชนะฟูลแลม7นัดติดต่อกันเลยนะครับไม่แพ้มาตั้งแต่ปี 2006 นะครับสถิติยอดเยี่ยมนะครับ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้เก็บ3แต้มนะครับแต่สื่อยังมองว่า ฟอร์มยังไม่ค่อยลงตัวนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของ เปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่ด้วยก็เลยให้เสมอ 1-1 นะครับทางสื่อนี้นะครับแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้ล่ะครับ